โจทย์ข้อต่อไปครับ ข้อนี้เป็นข้อที่เกี่ยวกับกราฟ มาอีกข้อหนึ่งเป็นข้อท้ายๆของบทนี้แล้วแหละ เขาบอกว่าออกแรง F กระทำต่อวัตถุมวล m ที่ปลายลวดสปริงในแนวดิ่งที่เคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic พี่ตกคำว่าที่เคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ไปนะ แต่ขอให้เข้าใจตามนี้ครับเขาบอกว่าความสัมพันธ์ของคาบการแกว่งและมวลเป็นดังข้อใด คาบการแกว่งเนี่ยคือ T ใหญ่ และมวลเนี่ยคือ m เล็ก ถ้าน้องเคยเรียนมาแล้วเนี่ยครับ น้องอาจจะจำได้บ้างแล้ว ว่าคาบของ Simple Harmonic เนี่ยแบบสปริงเนี่ยครับมันเท่ากับ2 พาย root m ส่วน k โอเคนะครับ สมมุติน้องไม่รู้ก็ได้ พี่กำหนดสมการนี้มา ให้น้องวาดกราฟ สมมุติน้องยังไม่รู้ แต่ว่าถ้าน้องรู้สมการนี้แล้วเนี่ย ถ้าน้องเรียนกับพี่มาแล้วเนี่ย น้องต้องวาดกราฟเป็น โอเคนะ กราฟกอไก่เป็นแบบนี้ครับ ข้อ 1 กราฟเป็นแบบนี้ ข้อ 2 กราฟเป็นแบบนี้ ข้อ 3 กราฟเป็นแบบนี้ และ ข้อ 4 กราฟเป็นแบบนี้ จดกราฟไปก่อน โอเคนะครับ เริ่มกันเลย จะเห็นได้ว่าทุกกราฟเนี่ยครับ แกน y คือ t และแกน x คือ m ใช่ป่ะ ทุกกราฟแกน y คือ t แกน x คือ m แล้วเราก็ ดูกันต่อครับ ถ้าแกน x คือ m เนี่ย แต่ว่าไอตรงเนี้ยมันติดรูทอยู่ มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม ดังนั้นเราต้องเอาไอตัวเนี้ยให้มันออกมาจากรูทก่อน โดยการยกกำลังสองทั้งสองข้างใช่ป่ะครับ ก็คือ t กำลังสองเท่ากับ4พายกำลังสอง m ส่วนด้วย k และเรามอง m เนี่ยเป็นแกนเป็น x ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจะได้ว่า เราจัดรูปครับ ไอ้นี่คือค่าคงที่ ใช่ป่ะ เพราะพายเป็นค่าคงที่ 4 ก็เป็นค่าคงที่ และ k ก็เป็นค่าคงที่ คูณ m ได้สมการนี้แล้ว แต่ว่าแกน y เนี่ยดันเป็น t เฉยๆ แกน y เนี่ยครับดันเป็น t เฉยๆหมดเลย เป็น t เฉยๆหมดเลย แสดงว่าข้อเนี้ย ดีกรี แกน y และดีกรีแกน x เนี่ยดีกรีของ y เนี่ยถ้าเราดูตรงนี้เป็น y ตรงนี้เป็น x เนี่ย ดีกรีมันไม่เท่ากันแหละ มันไม่มีทางเป็นกราฟเส้นตรงได้แล้วใช่ไหมครับ ไม่มีทางเป็นกราฟเส้นตรงได้แล้ว ใช่ป่ะ เพราะว่าเขากำหนดมาให้ y กับ x เป็นแบบเนี้ย ดังนั้น ถ้าอันไหนเป็นกราฟเส้นตรง ก็เจ๊งเลย ใช่ป่ะครับ ข้อ 2 เป็นกราฟเส้นตรง เจ๊ง ข้อ 4 เป็นกราฟเส้นตรง เจ๊ง อ่ะ ข้อนี้เป็นกราฟพาราโบลาใช่ป่ะครับ เพราะอันนึงกำลังสองอีกอันนึงกำลังหนึ่ง และพี่บอกแล้วว่าพาราโบลาเนี่ย อ้อมแกนอะไรครับ อ้อมแกนกำลังหนึ่ง ก็คืออ้อมแกนกำลังน้อยกว่า ซึ่งกำลังน้อยกว่าก็คืออะไรครับ ก็คือ m ไงใช่ป่ะ ดังนั้น m คือแกน x ต้องอ้อมแกน x คำตอบก็คือข้อ 3 โอเคนะครับ แต่ถ้าพี่เปลี่ยนโจทย์นิดหน่อยล่ะ ถ้าพี่ให้น้องวาดรูประหว่างกราฟ t กำลังสองกับ m ล่ะ อย่างเงี้ยแสดงว่าถ้าเราอย่างเงี้ยเรามอง t กำลังสองทั้งก้อนเป็น y เลย โอเคนะ ดังนั้นกราฟเนี่ยก็จะได้รูปกราฟเป็นกราฟเส้นตรง เพราะว่าเรามอง t กำลังสองทั้งก้อนเป็น y และมอง m เป็น x และ4พายกำลังสองเนี่ย slope เนี่ย ก็คือ4พายกำลังสองส่วนด้วย k แต่ข้อเนี่ยแต่อันเดิมเนี่ยเรามอง y เนี่ย เป็นแค่ t เฉยๆ y คือ t เฉยๆ จึงได้กราฟพาราโบลาโอเคนะครับ ก็ข้อนี้ตอบข้อ 3 ตอบข้อ 3 พี่เอามาเพื่อให้ ทบทวนครับ ทบทวนการเขียนกราฟ การมองกราฟให้ออก โอเค เดี๋ยวมาดูข้อสุดท้ายกันเลยครับ ของเรื่องบทนำและการวัด